ขั้วหลอดไฟอัตโนมัติ นวัตกรรมใหม่แห่งการประหยัดไฟปี สองพันยี่สิบ ช่วยลดค่าไฟได้มากกว่าปกติถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เปลี่ยนใส่เข้ากับขั้วและหลอดไฟ ก็ทำงานได้ทันที สามารถปรับเวลาการปิดไฟได้ตั้งแต่ สิบ วินาที ถึง ห้า นาที และยังปรับความสว่างของไฟได้อีกด้วย การตรวจจับเซ็นเซอร์แม่นยำถึง สามร้อยหกสิบ องศา ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ แม้กระทั่งการป้องกันการโจรกรรม ประหยัดปลอดภัย ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสุดๆ ซื้อ สอง ชิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ 3 ชิ้น ห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มสุดๆ ห้า ชิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาท หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ